ได้มาอีกหนึ่งต้นเพื่อนๆจ้า นี่คือเสน่ห์จันดำ เสน่ห์จันดำ เพิ่งไปได้มาใหม่จ้ะพี่พี่น้อง <laughs> ได้มาใหม่ ได้มาหนึ่งต้น ได้มาหนึ่งต้นนะคะ นี่คือเสน่ห์จันดำ คนที่เพิ่นให้มาเพิ่นว่านะ เพิ่นว่าเป็นเสน่ห์จันดำจ้ะเพื่อนๆ แต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าเนาะ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ใช่ไหมเพื่อนๆว่ามีใครรู้บ้าง ถ้ามีใครรู้ว่าจริงหรือไม่จริงก็ช่วยบอกทีนะคะ ใช่จันใช่เสน่ห์จันดำไหม หรือเป็นชนิดไหนก็บอกด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่ กำลังไปได้มาใหม่จ้ะพี่น้องจ้า <laughs> พอได้อะไรมาใหม่ๆก็อยากเอามาอวดเพื่อนๆด้วยแหละ <laughs> อยากเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งน้ำเนาะพี่น้อง นี่สวย เสน่ห์จันดำ ตัวนี้เป็นเสน่ห์จันดำนะคะ ได้มาหนึ่งต้น นี่ นี่ก็สวย ใบเขาจะอยู่ประมาณนี้ ได้มาฟรีๆจ้ะพี่น้องบ่ได้ซื้อบ่ได้หานะคะ สามารถขอกันปลูกได้ มีอะไรก็เอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะเพื่อนๆ มีอะไรก็มาแลกเปลี่ยนกันได้ เอาจันแดงไปแลกเอาพี่น้องจ้า เอาเสน่ห์จันแดงไปไปแลกเอาเนาะ นี่ นี่ ของเพิ่นมีหลายอยู่ ของเพิ่นมีหลายจ้ะพี่น้อง อืม เพิ่นนั่นปลูกใส่กระถางน้อย แล้วมันแน่นกันแห้งหลายต้นเพิ่นเลยบ่ใหญ่นะ เพิ่นเพิ่นบ่ขยายออก แต่บอกเพิ่นว่าให้เพิ่นขยายออกแล้วบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะขยายออกหรือเปล่า แต่ลูกน้อยเพิ่นน่ะหลายแห้ง เพิ่นมีอยู่สองสามกระถางจ้ะพี่น้องจ้าตัวนี้ แต่เขาขอขอมาได้แค่นี้ก็ถือว่าดีแล้วนะคะ ที่เขาแบ่งให้ นี่ ตามประสา อยู่นำบ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้องจ๋า สามารถขอกันปลูกได้นี่แหละต้นไม้ แต่ว่าก็เริ่มลักเริ่มขโมยกันหลายแล้วนะ มีใครมีต้นไม้สวยๆต้องเอาเข้าแอบเข้าไว้ในบ้านแล้ว รู้สึกว่าจะขโมยกันเยอะแล้วทุกวันนี้ ผู้ใดมีต้นไม้แอบไว้หน้าบ้านเนี่ยบ่ได้แล้วพี่น้องบ่ปลอดภัยแล้ว ขโมยกันได้แล้วนะคะทุกวันนี้ อืม ตัวนี้คือเสน่ห์จันทร์ดำนะคะเพื่อนๆ เจ้าของเพิ่นบอกนะ <laughs> ว่าเป็นจันดำ ก็บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่าแม่นหรือบ่เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดฮู้ก็บอกได้เด้อพี่น้องจ้าไปฮู้ชื่อแท้ๆของเพิ่นก็บอกนำแน่ ว่ามันใช่หรือเปล่านะคะ มันใช่หรือเปล่าพี่เพื่อนๆ ใช่เสน่ห์จันทร์ดำไหมคะ นี่ นี่